ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราก็จะมาพูดต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ในเรื่องคลิปนะครับ จิ้งจกหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ สำหรับตอนนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับ ของถัดจากเมื่อคราวที่แล้วเพิ่งจะพูดไปนะครับ ที่ผมได้บอกว่าผมจะนำจิ้งจก แบบพิเศษมาให้ดู นะมาให้รับชมกัน วันนี้ก็เลยนำเอาจิ้งจกไซส์พิเศษนะครับซึ่งหาดูได้ยากนะครับ นะครับส่วนใหญ่เราจะเจอขนาดลักษณะขนาดแบบปกตินะครับ ทีนี้ที่บอกว่าเป็นจิ้งจกไซส์พิเศษเนี่ย นะครับพิเศษยังไงนะครับคือถ้าเทียบกับเหรียญเหรียญสิบบาทนะเดี๋ยวผมเอาเหรียญสิบบาทสิบบาทมาเทียบให้ดูนะฮะ นะครับ ก็เหรียญสิบบาทประมาณนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่า ขนาดจิ้งจกเนี่ย จะค่อนข้าง ใหญ่กว่าปกตินะครับที่เราเคยพบเจอกันนะฮะ ก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไซส์ปกตินะฮะตัวนี้ไซส์ปกติ ตัวนี้ก็ยังนับว่าเป็นไซส์ปกติอยู่นะฮะสอง แค่สองตัวนี้นั่นเองนะฮะ นอกนั้นนี่จะเป็นลักษณะแบบไซส์พิเศษก็คือจะใหญ่กว่าปกตินะครับ เอ่อสำหรับเอ่อจิ้งจกที่นำมาให้ดูกันในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของศิลป์และลายมือจารของอาจารย์เวทนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของศิลป์ของ อาจารย์กบนี่นะครับ ขนาดไซส์พิเศษขนาดนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเจอนะฮะว่ามีขนาด ขนาดนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นขนาดปกตินะครับที่พบเห็นกันทั่วๆไปนะครับ สำหรับ <coughs> ศิลป์ของ อาจารย์เวทนะครับ ที่มี ที่ผมได้เก็บสะสมไว้นะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือมีทั้ง แบบ แบบเดี่ยวนะครับเป็นจิ้งจกเดี่ยวนะครับจิ้งจกคู่นะครับ นะครับ แล้วก็ แบบ เขาเรียกว่าปีสามนะครับแบบสามตัวนะครับ แต่สี่ตัวนี่ไม่มีครับสี่ตัวไม่มีเพราะว่า เท่าเท่าที่ได้พบเจอเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับส่วน ลักษณะที่มันเป็นลักษณะแบบกอดกันสี่ตัวเนี่ย มีน้อยนะครับมีน้อยแต่เคยเห็นอยู่เหมือนกันครับเคยเห็นอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีน้อยมากนะครับ กอดกันสี่ตัวนี่หาแทบ หายากครับแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะฮะ ส่วน มากกว่าสี่ตัวนี่ ผมมีเก็บไว้อยู่ชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ยห้าตัว <laughs> กอดกันห้าตัวแต่ว่าชุดนี้เนี่ย จิ้งจกเนี่ยจะเป็น เท่าที่ดูนะฮะ ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นของวัดบ้านแจ้งนะ ดูแล้วไม่น่าเป็นของวัดบ้านแจ้ง เพราะดูจาก รอยจานอะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็ขยายให้ดูนิดนึงแล้วกันสำหรับตัวนี้นะฮะ นะครับ นี่นะครับถ้าขยายใหญ่ๆเนี่ยจะจะเห็นชัดๆว่า จิ้งจกตัวนี้เป็นลักษณะก็คือแกะ แกะแกะมาจาก จะมีกรอบวงกลม ล้อมรอบอยู่ด้านนอกนะฮะ จะมีกรอบวงกลมล้อมรอบอยู่ด้านนอกแกะจากงาช้างนะครับ อันนี้แกะห้าตัวนะครับ เอ่อแล้วก็อันนี้พอพอไปลงอยู่ในกรอบเงินนะครับกรอบเงินแบบ ค่อนข้างจะกรอบเงินแบบโบราณนะครับ แล้วก็จะมีรอยจานอยู่รอยจานอักขระนะครับอยู่ ทางด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ <coughs> พอมองเห็นใช่ไหมครับก็จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นรอยจาน ซึ่งจากลักษณะของรอยจานเนี่ยผม ดูลายมือแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งอาจารย์กบและก็อาจารย์เวทนะครับ เป็นลายมือของ ผู้ใดอันนี้ไม่สามารถ ยืนยันได้นะครับ แต่ดูดูจากลักษณะของอักขระยันต์เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นของ วัดบ้านแจ้งหรือเปล่านะครับ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่สามารถยืนยันได้นะครับ แต่เท่าเท่าที่ดูเนี่ยลักษณะ ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยนะครับความเก่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปีได้ นะครับก็จะอยู่ในช่วง ในช่วงของ หลวงปู่หน่ายแล้วครับนะครับพูดถึงอายุแล้วก็ อยู่ในช่วงของ ของหลวงปู่หน่ายนะครับ แต่ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าใช่ใช่หรือไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ได้มาก็คือก็เห็นแปลกดีครับก็ก็เก็บไว้นะครับ เพราะเพราะกอดกันห้าตัวนี่ ยิ่งไม่เคยเห็นใหญ่เลยนะฮะ อันนี้ก็เอามาให้ดูกัน เป็นกรณีศึกษาไว้เฉยๆ นะครับอันนี้ผมก็เก็บไว้ นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับ เอ่อส่วนที่เป็น เอ่อนอกนั้นนะครับก็ เอ่อส่วน เอ่อของศิลป์แล้วก็ลายมือจานของอาจารย์เวทนี่ก็คือ เราสามารถยืนยันได้ด้วยรอยจานนะครับ เพราะว่าลายมือท่านเนี่ยก็คือเหมือนกันทุก เหมือนกันทุกอักขระยันต์นะครับสามารถจะ <coughs> ยืนยันได้นะครับว่าเป็นของ ศิลป์ของอาจารย์เวทชัดเจนนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับรายละเอียดเนี่ยก็คือ ในส่วนของ ที่แกะ ที่แกะจากงาช้างเนี่ยนะครับ นะครับที่แกะจากงาช้างเนี่ยก็จะมี เอ่อมีเอ่อ ปี้สามนะครับแบบปี้สามปี้สามตัวนะครับแล้วก็จิ้งจกเดี่ยวจิ้งจกคู่ นะครับแล้วก็จิ้งจกเดี่ยวแล้วก็จิ้งจกคู่นะครับ เอ่อลักษณะเดี๋ยวผมแบ่งอย่างนี้แล้วกัน นะครับ ก็คือ เอ่อสำหรับเอ่อที่จิ้งจกที่แกะด้วยงาช้างเนี่ยก็จะมี หนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าตัวนะครับมีมีอยู่ห้าชุดแล้วกันนะเรียกว่าชุด นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็น เป็นของเอ่อ ไม่รู้ที่แล้วกันนะตีว่าไม่รู้ที่นะครับ นะครับอันนี้ตีว่าไม่รู้ที่ สำหรับจิ้งจกเนี่ยที่ว่ามีตัวเดี่ยวตัวคู่นะครับ สามตัวนะครับแล้วก็สูงสุดไม่เกินสี่ตัวอันนี้จะเป็นของวัดบ้านแจ้งนะครับ มันเคยมีคำกล่าวเอาไว้นะครับสำหรับจิ้งจกวัดบ้านแจ้งเนี่ย เขาก็กล่าวกันไว้ว่านะฮะ เอ่อ เขาบอกว่า จิ้งจกเดี่ยวเปรี้ยวจัดนะครับ จิ้งจกคู่สะดุ้งปี้ จิ้งจกสาม ควบสอง จิ้งจกสี่ขยี้สามนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนกล่าวนะฮะ เห็น ได้ยินมานานแล้วนะฮะได้ยินมานานแล้วก็น่าจะเป็นคำที่ พูดกันมานานแล้วนะฮะเป็นคำบอกเล่ากันมานานแล้วนะฮะสำหรับจิ้งจกของวัดบ้านแจ้งนะครับ ซึ่งก็จำนวนเนี่ยสูงสุดไม่เกินสี่ตัวนะครับ จิ้งจกในส่วนของงาช้างแกะเนี่ยเท่าเท่าที่เห็นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนี้นะครับ เอ่อเป็นลักษณะของงากำจัดนะครับเขาเรียกงากำจัดนะครับ ลักษณะของงากำจัดเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน คู่นี้นะฮะ นะครับลักษณะของงากำจัดเนี่ย เดี๋ยวขยายนิดนึง จะได้เห็นชัด ลักษณะของงากำจัดเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับงาทั่วๆไปก็คือ เรียกว่าจะมีลายนะครับลายอย่างลายดำๆเนี่ย นะครับลายดำๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับงากำจัดนะครับแล้วก็ลักษณะของ ลายงาเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆเนี่ยเกิดจากการแตกของงานะครับ มันจะมีเฉพาะงากำจัดนะครับ จะมีเฉพาะในงากำจัดอย่างเดียวนะครับ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นงาชัดเจนนะครับเพราะว่ามันมีลายงาอยู่นะฮะ นะครับซึ่งเราจะเห็นลายงาชัดเจน นะครับ เป็นงาเป็นงาช้างชัดเจนนะครับตัวนี้ นะครับ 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 ตัวนี้เนี่ยก็จะมีมีการจาน ทั้งด้านหลังนะครับด้านหลังจิ้งจกแล้วก็ แล้วก็ที่ที่ท้องนะครับ ด้านหลังจิ้งจกเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับถ้ามีถ้ามีการจานเนี่ย ก็จะมีการจาน ชื่อของหลวงปู่หน่ายเองก็คือฉายาท่านก็คืออินทสีโล จะมีการจานเป็นอักขระขอมนะครับคำว่าอินทสีโลนะฮะ อย่างอย่าง จิ้งจกตัวนี้นะครับจะมี คำว่าอินทสีโลเนี่ยก็คือแถวนี้นะครับ แถวแถวตรงนี้นะครับ ส่วน แถวอื่นเนี่ยก็จะมีคำว่านามะพัทธะบ้างอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ที่ท้องนะครับท้องจิ้งจกเนี่ย นะครับ ก็จะมีการจานเป็น ในส่วนของหัวใจจิ้งจกนะครับคาถาหัวใจจิ้งจกก็คืออาอีอามะนะครับ ตัวหลักนะครับอาอีอามะ นะครับก็คือตรงกลางตรงนี้นะอาอีอามะนะครับ อันนี้ก็เป็น คือลายมือลายมือของ อาจารย์เวทเนี่ยก็จะเหมือนกัน นะครับจะเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าดูตัวไหนก็จะเหมือนกันนะฮะลายมือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแถวหนึ่งนะฮะที่อ่านได้ก็จะมี นะมะพะทะนะครับข้างบนเนี่ยนะจะเป็นนะมะพะทะ นะครับ จะเป็นคำว่านะมะพะทะ แล้วก็มีอีกแถวหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของงากำจัดนะครับ แล้วก็งากำจัดอีกแบบหนึ่งซึ่งเห็นชัดก็คือเนี่ยครับ มันจะมีการแตกของเส้นงาลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นงากำจัดชัดเจนนะครับ นะครับ อันนี้ก็ลายมือเดียวกันหมดนะฮะ นะครับ นะครับลายมือเดียวกันแล้วก็อักขระยันต์เนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะจารในลักษณะเดียวกันนะครับ หลักๆก็จะมีอาอีอามะ นะครับคาถาหัวใจจิ้งจกแล้วก็จะมีนมะพัทธะ นะครับ นะครับนี่ลงนมะพัทธะ แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมี การลง เป็น ฉายาของหลวงปู่หน่ายก็คืออินทสีโล ก็คือยันแถวนี้นะครับ อันนี้ก็คืออ่านว่าอินทสีโลนะครับ ส่วนตัวเดี่ยวนี้นะครับตัวเดี่ยวนี้ก็จะเป็นงากำจัด นะครับงากำจัดก็จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีฝังพลอยที่ตาไว้ด้วยนะฮะ จะมีฝังพลอยที่ตานะครับ นะครับจะเห็นว่ามีฝังพลอยด้วย อันนี้ก็จะเป็นจาน คาถาหัวใจจิ้งจกนะมะ อาอีอามะนะครับ แล้วก็จะมีจาน นะมะพะทะที่ ฝ่าเท้านะครับที่ที่ฝ่าเท้าทั้งสี่ด้านก็คือตัวนี้ตัวนะนะ ตัวนี้ตัว <coughs> ตัวมะนะ นะมะนะครับ นะมะ แล้วก็ตัว ตัวพระตัวพระ ตัวพระก็จะอยู่ ด้านนี้นี่นี่ตัวพระนะฮะ แล้วก็นะมะพะทะตัวตัวนี้จะเป็นตัวทะ นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่าตรงนี้เป็นตัวทะนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีจานคำว่าฉายาท่านนะอินทศิโลนะครับ แถวเดียวเลยอินทศิโลนะครับ ส่วนตัวเล็กนะครับคู่คู่คู่เล็กเนี่ยนะครับอันนี้เป็นจิ้งจกคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงากำจัดเช่นเดียวกัน นะครับ ก็มีการจานลักษณะเดียวกันนะฮะ เพียงแต่ว่าตัวเล็กเท่านั้นเองนะฮะ มีการจานลักษณะเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เป็นจิ้งจกคู่ นะครับอันนี้ศิลป์แบบนี้หาค่อนข้างยากส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอ นะครับ หางม้วนลักษณะแบบพิเศษด้วยนะครับ ส่วนตัวเดียวตัวเดียวตัวนี้ก็เป็นงากำจัดเหมือนกัน นะครับ ตัวเดียวนี้ก็ ตัวเดียวนี้ก็จะมีจาน ก็จะมีจาน อาอีอามะนะครับ เห็นว่ามีอาอีอามะ นะครับแล้วก็ ที่ฝ่าเท้าทั้งสี่เนี่ยก็จะจานนะมะพะทะนะครับ จะเห็นนะมะพะทะอยู่นะครับ คาถานะมะพะทะเนี่ยจะเป็นคาถา หัวใจธาตุทั้งสี่นะครับเขาเรียกหัวใจธาตุทั้งสี่ อันนี้จะเป็นตัวเดียวอันนี้ขนาดก็ขนาดพอดีพอดีนะครับ อันนี้ก็คือขนาดปกติทั่วไป ส่วนถัดมานะครับจะเป็น ในส่วนของ การใช้วัสดุแกะ แบบอื่นที่ไม่ใช่งานะ ก็จะมีตัวนี้อ่ะดูตัวนี้แล้วกัน นะครับตัวนี้เนี่ยแกะแกะจากกระดูกกรามช้างนะครับ ตัวนี้แกะจากกระดูกกรามช้าง ครับ ไม่ใช่งานะฮะ คือถ้าดูดีๆก็คือ <coughs> ถ้าส่องดูดีๆนะจะ เดี๋ยวผมขยายให้ชัดๆนะ นะครับนี่ครับ นะครับอันนี้เป็นกระดูกกรามช้าง ก็จะมีการจานเนี่ยนะครับ อาอีอามาเหมือนกันแล้วก็มีที่ฝ่าเท้าทั้งสี่ด้านก็จะมี คำว่านัมมะพะทะนะครับ มีจานคำว่านัมมะพะทะ นะครับแล้วก็จะมีจานอีกแถวหนึ่ง ด้านบนนะครับ มีจานอีกแถวหนึ่งด้านบน นะครับ แล้วก็ที่หลังเนี่ย ด้านหลังก็รู้สึกว่าจะมีจานด้วยนะฮะ ด้านหลังนี่ส่วนใหญ่ก็จะจานฉายาฉายาหลวงปู่หน่ายนะครับก็คืออินทศิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวัสดุหนึ่งก็คือแกะจากกามช้าง นะครับ ครับ ถัดมานะครับ อย่างอย่างอย่างสองตัวนี้เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย สองตัวนี้เนี่ยสองชุดนี้แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่สองตัว สองชุดเนี่ยคือแกะจากเขาควายนะครับ เขาควาย เขาควายดำนะไม่ใช่เขาควายเผือกเขาควายดำอันนี้ก็คือลักษณะของจิ้งจกปี้สามตัวนะครับ อันนี้จะเป็นเขาควาย ดูเผินๆเนี่ยคิดว่าไม้งิ้วดำนะแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่เป็น เป็นเขาควายนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆนะ นะครับ ชุดนี้จะเป็นเขาควายครับผม คล้ายๆไม้งิ้วดำเนี่ยถ้าถ้าถ้าดูถ้าดูเผินๆเนี่ยจะคล้ายๆไม้งิ้วดำแต่ถ้าส่องดูจะรู้ว่าเป็นเป็นเขา นะจะเป็นเขาควายนะครับ ก็มีการจานลักษณะเดียวกันนะ อาอีอามะนะ นามาพัทะนะครับ ลายมือลายมือเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็มีจานจานด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น จานคำว่าอินทศิโลเนี่ยกำกับไว้นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้ก็เป็นเป็น เป็นเขาควายเหมือนกันนะฮะเป็นลักษณะเขาควาย ด้านหลังก็จานอินทศิโลนะครับ นะครับแล้วก็ที่ท้อง ที่ท้องก็จะเป็น อาอีอามะ อะมะอาอีนะครับ อาอีอามะอามะอาอีนะครับแล้วก็มีจานที่ น้ำมะพะทะที่ฝ่าเท้าทั้งสี่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของอันนี้มีฝังพลอยด้วยนะที่ตา ที่ตานี่มีฝังพลอยด้วย ถ้าตัวใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะฝังพลอยนะครับ ฝังพลอยไว้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเขาควายนะครับ อันนี้เราไซส์พิเศษ ถัดมานี่ตัวตัวใหญ่สุดนะครับ ตัวใหญ่สุดตัวนี้เนี่ย <coughs> ตัวนี้ก็ อันนี้ถือว่าตัวครูแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวครูเลยก็ว่าได้ตัวนี้นะ นะครับถือเป็นตัวครูนะครับ ครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวครูนะครับ เอ่อตัวนี้เนี่ย ตอนที่ได้มาเนี่ยผมก็ถามเขาเหมือนกันว่า เอ อันนี้เป็นไม้อะไรเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป็นไม้มะยมนะฮะ เป็นไม้มะยม นะครับ แล้วก็ที่ลักษณะที่มีดำๆอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นลักนะครับลงลักแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เคลือบด้วยแลกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับ เคลือบด้วยแลกเกอร์จะเป็นขึ้นเงาขึ้นเงาขึ้นมานะครับ ก็จะมีการจาน ด้วยหัวใจจิ้งจกก็คือไอเอียมะนะครับ แล้วก็ นะครับ นี่ครับไอเอียมะแล้วก็มี จานน้ำมะพะทะนะครับ นะครับก็เหมือนกับ จิ้งจก ของท่าน โดยทั่วไปนะครับ การลง อักขระอะไรต่างๆก็จะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าการจานบนบนเนื้อไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ไม่ค่อยจะชัดเหมือนกับจานลงบนงาหรือไม้งิ้วดำหรือวัสดุอื่นนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยจะมีเสี้ยนไม้หรืออะไรเนี่ยมันเวลาจานก็จะไม่ได้ อักขระที่คมชัดสักเท่าไหร่ นะครับจะเห็นได้ว่านี่ครับแต่ก็พออ่านได้นะครับว่าเป็น เป็นลักษณะของอักขระยันต์ของอาจารย์เวทนะครับเป็นลายมือของอาจารย์เวทนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบพิเศษจริงตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดก็คือตัวนี้ครับที่ ที่ผมได้มานะชุดเนี้ย เป็นไม้มะยมเขาว่างั้นนะ อันนี้ก็จะมีเชือกเดิมๆอยู่ด้วย นะ อันนี้เชือกเก่าเลยเชือกเดิมๆ ครับ ก็เรียกว่าคือไซส์ที่นำมา แสดงในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ไซส์จัมโบ้นะครับซึ่งซึ่ง ค่อนข้างจะหายากหาดูยากนะ เอาเอาอย่างนั้นดีกว่าหาดูยาก โอเคครับก็ น่าจะจบในส่วนของจิ้งจก หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้านี่ก็ จะนำเรื่องอื่นนะครับและนำเรื่องอื่นเข้ามา ให้เราดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรก็ ติดตามได้นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ